สวัสดีครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
วันนี้นะคะ Hello Happy สวัสดีความสุข EP ที่ 11 แล้วนะคะ วันนี้เรื่องน่าสนใจมากๆเลย ก็คือผักจิงจูฉ่ายเปลี่ยนโลกหรือว่าวงเล็บโรคนะ เป็นผักที่แสนอร่อยให้ทั้งประโยชน์และคุณค่า วันนี้มาฟังกันนะคะ ว่ามันมีคุณค่าและประโยชน์อย่างไร และที่สำคัญมีประเด็นที่เขาถามกันมาว่าจิงจูฉ่าย
จิงจูฉ่าย
รักษามะเร็งได้หรือไม่คะ วันนี้ก็มาพบกับพี่เกดยูสมายค่ะ
ครับ แล้วก็พี่เบสมิสเตอร์เบสนะครับ
พี่เบสคะก็คือจิงจูฉ่ายนะ จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรารู้จักกันนะก็คือใส่ในต้มเลือดหมูเนี่ยอย่างเช้าๆนี้อากาศดีๆ อุณหภูมิแบบสบายเนี่ยกิน ต้มเลือดหมูใส่จิงจูฉ่ายเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ แต่คราวนี้ อาจจะไม่มีใครรู้ว่ามันมีประโยชน์อย่างไร แล้วก็ต้องทานแบบไหนเพื่อช่วยดูแลรักษาร่างกาย วันนี้ก็อยากให้พี่เบสมาไขข้อข้องใจด้วยค่ะ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยชอบมากเลย แล้วมันกลิ่นหอมมากเลยแบบเหมือนมีกลิ่นแบบอโรมาเวลาทานเข้าไปเข้ากับต้มเลือดหมูมากๆ แล้วตอนนี้ก็หิวแล้ว
นะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ ก็สวัสดีวันเสาร์แต่ว่าสวัสดีวันศุกร์สวัสดีความสุข
อ้าว
สวัสดีวันเสาร์โอเค
สวัสดีความสุขค่ะ
วันนี้ อยากเล่านะครับ ก็คือตัวหลักๆ
ค่ะ
ก็คือจิงจูฉ่ายที่คุณเกศแนะนำไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จิงจูฉ่ายเนี่ยเป็นผักที่มาจากจีนเนาะคุณเกศ
อ๋อ
มีมานานแล้ว มากแล้วครับ
อืมค่ะ
นะครับ ตาม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็ได้บันทึกไว้ว่านะครับ จิงจูฉ่ายเนี่ย มีชื่อไทยด้วยคุณเกศ
นี่ใช่ใคร
โกดจุฬาลัมพาขาว
ฮะ โกรธอะไรใคร
โกดจุฬาลัมพาขาว
โกรธนี่คือ
คือถ้าเราเรียนแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หรือเราเรียนแพทย์ทางเลือกเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องรู้จัก พวกสรรพคุณในผักต่างๆแล้วก็มีพวกโกดต่างๆ
อ่า อ่า
โกดเกสรบัว โกดจุฬาลัมพาขาว
ค่ะ
โกดจุฬาลัมพาแดง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับ มันจะมีงานวิจัยแบบไทยๆ ก็คือตำรับยา
อืมอืม
มาตั้งแต่รัชกาลที่1 2 3 4นะครับแล้วก็
โอ้ค่ะ
ทางฝั่งของจีนเนี่ยน่าจะทานกันไปเป็นพันปี
ค่ะ
จิงจูฉ่ายนะครับ ในภาษาอังกฤษก็คือ white mugwort white mugwort นะครับนะครับมันฮอกวอตส์ฮอกวอตส์นะครับ
โอ้ยเหมือนฮอกวอตส์ ไว้มักวอตอ่ะ
ภาษาไทยเขาเรียกจิงจูฉ่าย จิงจูฉ่ายเป็นภาษาจีน
ค่ะ ภาษาจีน
ภาษาไทยเรียกโกดจุฬาลัมพาขาว
โกดจุฬาลัมพาขาว
นะครับ อะไรที่ชื่อแบบนี้นะ มักจะมีสรรพคุณทางยาที่ดีมาก
อ่า
นะครับ
ก็คือถ้ามีโกดเนี่ยคือมีสรรพคุณทางยา
ครับ ถ้ามีโกดต้องมีง้อนะฮะ
อ้าว
ครับไม่มีโกดต้องมีง้อโอเค
ค่ะ
นะครับ ก็ จิงจูฉ่ายเนี่ยก็จะเข้ามาในเมืองไทยสักประมาณสัก เกือบ 70-80 ปีก่อน
โอ
นะครับคนจีน้เอามากินกับ
ค่ะ
ต้มเลือดหมูเลยต้มเครื่องในหมูนั่นเองนะใบชาจะหอมมากเพราะว่าดับกลิ่นคาวได้ดี
อา อา ค่ะ เออ
บำรุงกำลัง
ค่ะ
แล้วก็มีสารอาหารค่อนข้างมาก อันนั้นคือสิ่งที่เรา พ
เราได้ยินมา
บเห็น แล้วมันหายไปครับหายไปเกือบ20
อา
ปี
ค่ะ
คือจิงจูฉ่ายเนี่ยเนื่องจากว่าปลูกยาก
อ๋อ
แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยพวกไอ้ต้มเลือดหมูพวกนี้นะมันก็ทดแทนด้วยไอ้
เขา อะไรนะคะตำลึงเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้
<chuckles>
ผักกาดหอม
อ๋อผักกาดหอม
สังเกตไหมว่าจะเป็นผักกาดหอมถ้าไม่ใช่จิงจูฉ่ายแต่
อา อาผักสลัดนิยม
หลังๆอะครับพอเรื่องเกี่ยวกับอายุรเวชเกี่ยวกับ
ค่ะ อา
แพทยศาสตร์เกี่ยวกับสมุนไพรเกี่ยวกับอาหารทางเลือก
ค่ะ ค่ะ อา
ก็เอามีการเอา จิงจูฉ่ายกลับมารับประทาน
ค่ะ
ทีเนี้ยรับประทานปุ๊บเขาก็ไปศึกษาว่าอ้าวพืชอย่างนี้มีสรรพคุณทางยามากมายนะครับ
อื ม
ก็เหมาะกับการที่กินสด
ค่ะ
หรือจะทำเป็นจูซคือคั้นน้ำปั่นน้ำทาน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ในช่วงแรกๆอะครับเขาก็ปั่นเป็นลักษณะของเครื่องดื่มสุขภาพ
ปั่นเครื่องดื่มสุขภาพคั้นเอาดื่ม
หรือคั้น นะครับ ทีนี้เราคงอยากรู้ว่า
ทำไมเขาต้อง
เรามาดูทางฝั่งมหาลัยเกษตรศาสตร์ก่อนว่า
ดื่มกัน ค่ะ
มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับของไทยนี่แหละครับเขาพูดถึงจิงจูฉ่ายไปว่าอะไรบ้างเนาะนะครับ
ค่ะ อาก็คือจิงโยฉ่าย
อันนี้เป็นของ ทางดร.ภัคพรนะครับนะศูนย์วิจัยและบริหารวิชาการคณะเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับนั่นเอง
ค่ะ
ก็ หลักการครับ แหล่งกำเนิดของจิงจูฉ่ายเนี่ยอยู่ที่มณฑลกุ้ยโจว
อยู่ตรงไหนเนาะ
ประเทศจีนนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ผมจำได้ว่าทางใต้ใกล้ๆกับ
อ๋อ
ทางซัวเถา
โอ
คือคนไท้ยอ่ะมาจากซัวเถาเยอะ
อาใช่ๆเหมือนจะได้ยินมาค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ใบมีความเป็นแฉกคล้ายขึ้นช่าย
อาใช่ๆเขาหน้าตา
คล้ายขึ้นช่ายน้องน่าจะมีรูปให้ดูอยู่เนาะรูปขึ้นให้ดูหน่อยนะครับ
หน้าตาเขาคล้ายๆขึ้นฉ่ายใช่ค่ะแล้วก็กลิ่นหอมด้วยอา
แล้วก็ดอกเขาหอม
มีดอกด้วยเหรอ <chuckles>
ผมก็เพิ่งรู้เดี๋ยวต้องไปเยี่ยมกลุ่มเกษตรบ้านวังร่อง
<chuckles> อาๆเขามีดอกด้วยเออ
ที่เราไปส่งเสริมการปลูกจิงจูฉ่ายอินทรีย์ไว้เขาบอกว่าดอกจะหอมในฤดูหนาวอุ้ยตายละ
ค่ะ อุ๊ยช่วงนี้เลย
น่าไปดูน่าไปดู
อาช่วงนี้เลยนะ
นิยมทำใส่เมนูต้มเลือดหมูเพราะว่าดับคาวได้
ใช่ อ๋อ
สรรพคุณนะครับ
ค่ะ
บำบัดเลือด
บำบัดเลือดอา
โอ้ถ้าเกิดอย่างนี้ก็ดีสิเพราะว่า มันก็คลีนเลือดเพราะว่าเวลาเราอยู่ในมลภาวะที่สกปรกเป็นพิษ
อา
PM
ค่ะๆเยอะๆ
ฝุ่นควัน น้ำเสีย
ใช่ดื่มเข้าไป
อันนี้มันช่วยฟอกเลือด
อาก็ฟอกเลือดจากธรรมชาติค่ะ
ปรับสมดุลความดันโลหิตก็คือแปลว่า ความดันสูงความดันต่ำปรับได้
อ๋อให้มันปกติ
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
อาค่ะ
เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเวลาเราทำงานหนักพักผ่อนน้อยเนี่ยความดันเลือดจะไม่ปกติแล้วถ้าเกิดเราสูงวัยปุ๊บเนี่ย
ค่ะ อื ม
ความดันเลือดเนี่ยจะมีผลเกี่ยวกับเส้นเลือดสมองแตก
อ๋อเนาะที่เขาบอกว่าต้องกินยาลดไขมันความดันสูงอะไรกันส่วนใหญ่จะเป็นกันอะค่ะ
อันตรายมาก ครับ ครับ แล้วก็ ที่ดีมากก็คือ ต้านมะเร็ง
ว้าว
ต้านมะเร็งนะครับ
อ่า
เขาบอกว่าการศึกษาองค์ประกอบเคมีเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ด้วยเทคนิค TLC คือ Thin Layer Chromatography
ค่ะ
โดยใช้ Mobile Phase
โอ้
คือ Methanol Acetone นะครับ
อ่าเป็นการ วิจัย
Ethyl X โดยอัตราส่วน 30 20 2 1 อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์
อ่าอ่า อ่าเป็นการทดลองของวิทยาศาสตร์
พบ ว่าใบสดจิงจูฉ่าย ทางภาคเหนือของเชียงรายพูดอย่างนี้เลยนะ
โอ้โอ้โอ้
มีสารสำคัญ
ค่ะ
นะครับ แล้วช่วยป้องกันยับยั้งการเจริญของเซลล์มะเร็งคือแอสโตมิซินิน
โอ้
โอ้ดีมากเลยและนำไปสู่การวิจัยต่อไปอันนี้นานแล้วนะ
อืม
ทีนี้อีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง
ค่ะ
อีกอันนึงก็คือ อันนี้ก็พูดตรงกันนะครับของ
ค่ะ
The Asia Asia Parent นะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
จิงจูฉ่ายเนี่ย นอกจากขับสารพิษและยังยับยั้งมะเร็งได้นะครับนี่พูดตรง้กันนะครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงตัวหลัก
อ่า โอ โอ้ ก็คือ
เลยนะครับเสียงปกติไหม โอเคนะครับเราจะพูดถึงตัวหลักเลยนะครับก็คือ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยโตเกียวโอ้อันนี้ดีอันนี้ดี
ว้าว อุ๊ยญี่ปุ่นเขาก็สนใจผักตัวนี้ด้วยนะคะโหดีมากเลย
ครับ ครับ คนที่วิจัยนะครับชื่อดร.นาคามุระนะครับ
โอ้
โตเกียว University
เป็นมหาลัยที่แบบเขาบอกอันดับหนึ่งหรือเปล่าคะอันดับอะไรนะตอนนี้
ตอนนี้อันดับ2โลก
อันดับสองของโลก
อันดับ 2 โลกนะครับ
ให้ความสนใจของผักจิงจูฉ่าย
ไทโด
อ่า
ถ้าคนญี่ปุ่นต้องสอบติดไทโดเป็นเบอร์2โลกตอนนี้นะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เรียกว่า สังคมอุดมปัญญา
อ่าฉะนั้นเป็นผักที่น่าสนใจมาก
อันนี้ก็มีงานวิจัยนะครับเดี๋ยวน้องน้องน่าจะเอาขึ้นให้ดูอยู่ผมขอดูนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยไทโดเนี่ยคือเขาต้องบอกว่าข้อสรุปคือการยืนยันไปเลยว่า
อ่าว่า
จิงจูฉ่ายเนี่ยมันยับยั้งการเกิดของเซลล์มะเร็งได้นะครับ
โอ
แล้วก็ใน้เมืองไทยเนาะในเมืองไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในเมืองไทยเนี่ย ก็จะมีสังคมที่เขาเรียกว่าAnti Cancer Society อาจจะเคยได้ยินนะครับ
อ่าอ่าเหมือน
มันคือสังคมที่แบบช่วยกันต่อต้าน อย่างเพจสู้ดีวะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อ อ๋อเหมือน
นะครับ
ช่วยกันดูแลเรื่องมะเร็ง
สู้ดีวะนี่เป็นศิษย์รุ่นน้องผมนะครับก็เป็น OSK
อ่า จากสวนกุหลาบอ่า
131 นะครับ
วันนี้เหมือนมีเขาจะต้องมีประกาศ
วันนี้มีแข่งด้วยนะครับ
ใช่ไหมคะ
นอกเรื่องไปแล้ว
เอาเหรอ
นะครับ
<chuckles>
วันนี้มีแข่งเนาะแล้วก็มีประกาศใช่วันนี้มีประกาศ
ค่ะ ใช่ใช่
นะครับวันนี้จะมีการ ช่วงนาทีที่9ถึง10เนี่ยจะร้องเพลง
ค่ะ
ตบมือแล้วก็ตะโกนว่าสู้ดีวะเนี่ยให้กับคุณหมอเนาะที่เป็น
ดูว่าใช่ ใช่ เจ้าของเพจ
มะเร็งนะครับเจ้าของเพจสู้ดีวะนะครับ
สู้ดีวะไงค่ะใช่
จะตะโกนว่าสู้ดีวะใน10 ครั้ง
ใช่
ที่สนามศุภชลาศัย
ใช่ค่ะ
อ่ะก็ลองเรื่องนิดหนึ่ง
นอกเรื่องนี้ค่ะ
เราจะบอกอย่างนี้ว่า Anti Cancer Society เนี่ยก็จะมีสารต้านมะเร็งหลายตัวที่เอามาใช้ร่วมนะครับผมย้ำว่าใช้ร่วมนะกับการรักษาทางการแพทย์ทั่วไป
ค่ะ ค่ะ ช่วย อ๋อ
เช่นหน่อไม้ฝรั่งเช่นบรอกโคลีแต่ตัวที่เป็นทีเด็ดทีขาดเลยที่นิยมในเมืองไทยก็คือจิงจูฉ่าย
ค่ะ อา อา อืม
นะครับแล้วก็ผมได้รับการติดต่อจากสถาบันมะเร็งหลายสถาบัน
ค่ะ
ซึ่งคงเอ่ยนามไม่ได้
อาไม่ได้
แล้วก็มีอยู่ที่หนึ่งก็คือดร.บุ๋มดร.บุ๋มเนี่ยเป็นสถาบันมะเร็งที่
ค่ะ ค่ะ
101สุขุมวิท101นะครับก็เกี่ยวกับ ดูแลฟื้นฟูทางด้านร่างกายจิตใจแล้วก็การใช้แพทย์ทางเลือกเข้าไปช่วย
ค่ะ อ๋อดีมากเลยค่ะค่ะ
ก็ ท่านก็สนใจจิงจูฉ่ายมากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราไปศึกษาเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
มันก็มีทั้งคนที่บอกว่ารักษาไม่ได้จริงซึ่งต้องบอกอย่างนี้รักษาไม่ได้จริงเนี่ยเขาพูดถูกต้องแล้ว
อ้าว
มันต้องใช้ร่วม
ค่ะ อ๋อก็ต้อง
นะครับมันไม่ใช่แบบกินจิงจูฉ่ายเข้าไปแล้วมะเร็งมันจะหายอันนี้ถ้ามันไม่ 100% เนี่ยมันไม่มีใครพูดได้
ค่ะ อา
แต่ผมบอกว่าอันนี้มันเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์รอด
ใช่ๆ อ๋อ
แล้วก็ยืดอายุ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับ ตอนที่เราคุยกันเรื่องมะเร็งเนี่ยนะครับก็บอกว่า ถ้าใน YouTube เนี่ย
ค่ะ
ใต้โพสต์ที่บอกว่ากินจิงจูฉ่ายไม่หายเนี่ย
ค่ะ
ใต้โพสต์เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าหาย
อา
แม่เป็นพ่อเป็นคือเป็นพันๆคอมเมนต์เนี่ย
อาๆดีขึ้น
ดีขึ้น โอเคอาจจะไม่หายขาดแต่ดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะอย่างน้อยไม่เติบโตไม่ลุกลาม
บางคนหมอบอกอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งตอนนี้อยู่มา5
อา
ปีอันนี้หมายถึงว่าในโพสต์นะ
อา ค่ะ
ในโพสต์นะครับเดี๋ยว
ก็คือไปดู
ผมแคปมาให้ดูก็ได้
อา
นะครับหรือใครอยากดูเนี่ยไป search ดูแล้วก็ไปดูในคอมเมนต์เนี่ย
ใช่ค่ะ
มันเป็นการถกเถียงที่มีประโยชน์
อามีประโยชน์ค่ะก็คือช่วยเสริมช่วยทำให้เราอยู่ได้นานขึ้น
โอเคเนาะ ทีเนี้ยไอ้จิงยูฉายเนี่ยนอกจากไอ้สารที่ชื่อผมดูชื่อสารนิดนึงก่อน
ค่ะ ค่ะ
นอกจากสารที่มันชื่อว่า RS มิซินินนะครับ
อา
อ่านยากศัพท์ทางการแพทย์นะ
<chuckles>
RS มิซินินเนี่ยเป็นสารยับยั้งเลยนะของญี่ปุ่นบอกเลยยับยั้งการเจริญเลยนะ
ยับ อา
คือหยุดมะเร็งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
หยุดมะเร็งอ่ะพูดง่ายๆอันนี้ผมเล่าข่าวนะ
ค่ะ อาเล่าเรื่อง
เล่าข่าว
ก็คืออ้างอิงของงานวิจัยของญี่ปุ่นมาเล่าให้ฟัง
จากมหาวิทยาลัยโตเกียวเลยนะครับซึ่งคุณต้องเข้าใจว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยถ้าไม่ชัวร์ไม่แชร์
โตเกียว ใช่เขาก็จะต้องเอาอ้างอิงต่างๆต้อง
นะครับ ว่ามันไปพิสูจน์แล้วจนได้รับผลลัพธ์ที่มันเชื่อถือได้
พิสูจน์จน ใช่ ค่ะ ค่ะ
และต้องบอกว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเอาพวกจิงจูฉ่ายผงของเราไปจำหน่ายเยอะมาก นะครับเกี่ยวกับอายุรเวชหลายทาง
นี่ ค่ะ
แต่มะเร็งเนี่ยเยียวยาได้จริง
อา
ทีนี้เรามาถึงจุดที่เราคุยกับสถาบันมะเร็งนะครับแล้วก็ได้พูดคุยถึงความ
ค่ะ
อนุเคราะห์ดีกว่า
อา
เขาได้พูดผมเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ
ให้ข้อมูล เนาะ
คือด็อกเตอร์ครับเขาก็บอกว่า ติดตามเพจอยู่แล้วก็สนใจตัวหนึ่งคือโปรตีนชีวจิตคือตัวนี้
ค่ะ อาตัวนี้ โปรตีนชีวจิตครบ5หมู่ค่ะ
เหตุผ ลเขาบอกว่าในการที่จะดูแลผู้ป่วยหรือผู้สูงวัยที่เป็นโรคต่างๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะมะเร็งเนี่ย
ค่ะ
อาหารเนี่ยเป็นทางหนึ่งที่ทำให้อายุยืนขึ้นหรือยืดอายุของคนไข้
ใช่อ่ะ
ทีเนี้ยโดยเฉพาะ plant protein เนี่ย
ค่ะ
พอไปเจอในตลาดเนี่ยส่วนมากปรุงแต่งรสชาติ
อ่า
นะครับซึ่งเขาจะตอบโจทย์กับคนที่ออกกำลังกาย
อ่า
หรือคนรักสุขภาพที่ไม่ได้ป่วยแต่พอป่วยปุ๊บเนี่ยโปรตีนทางเลือกที่ไม่มีการปรุงแต่งเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะค่ะ อ๋อ
และของยูสมายเนี่ย
ค่ะ
เขาซื้อไปทานแล้วคือเพียวและผักหลายๆตัวเนี่ยโอ้โหมันเป็นผักอายุวัฒนะคุณเกตหน่อไม้ฝรั่งบรอกโคลี kale celery
อืม อืม อืมอืม ค่ะ
อัลมอนด์ถั่วลันเตาเม็ดฟักทองพวกนี้มันเป็นอายุรเวททั้งนั้น
ค่ะค่ะ อ่า
เป็น anti aging เป็น anti cancer
ค่ะ
ดีมาก ก็อยากจะสนับสนุนในการส่งเสริมซึ่งแต่ว่าแกไม่ซื้อไปขายนะครับ
ค่ะ
ด็อกเตอร์หรือคุณหมอหลายท่านเนี่ยไม่ซื้อไปขายแต่แนะนำเพจมาให้เพราะว่าไม่ใช่อาชีพ
แนะนำอืม ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยผมก็เลยพูดคุยว่าผมมีแปลงปลูกจิงจูฉ่าย
อ่า
ที่เราส่งเลมอนฟาร์มเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับอยู่บ้านบางร่อง
อืม ค่ะ อ่า
อันเนี้ยเราเอามาทำผง
ค่ะ
ก็เลยพูดกันสนุกสนานวันนั้นพูดกันเกือบ2 ชั่วโมงบอกโอ้โหถ้าเกิดจับคู่โปรตีนชีวจิตกับจิงจูฉ่ายได้นะ
ค่ะ
ตัวเนี้ยมันจะช่วยโลกได้เยอะช่วยสังคมได้เยอะ
ช่วยโลกหรือช่วยโรคคะ
ช่วยลดโรค
อ่าช่วยลดโรคค่ะ
ได้เยอะนะครับได้เยอะนะครับแล้วก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาในวันนี้ว่า
อ่า ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเราจัดชุด สำหรับคนที่ฟังแล้วว่า
ใช่คนเออคนรู้จักคนใกล้ชิดค่ะ
มีเพื่อนเป็น คนรู้จักเป็นตัวเองเป็นนะครับ
อ่า
ผมยืนยันด้วยตัวเองเลยว่าชุดเนี้ยนะครับเป็นชุดที่จำหน่ายสูงสุดเลยแล้วก็คนใกล้ตัวผมเนี่ยคุณพ่อก็เป็นก็ซื้อให้ทาน
ค่ะค่ะ
ตอนแรกพ่อไม่ยอมทาน
ค่ะ
แต่สักพักหนึ่งพ่ออาการดีขึ้นตอนนี้พ่อก็ทานลูกก็ดีใจ
ค่ะค่ะ
ลูกก็ซื้อทานประจำแล้วก็หลายๆสถาบันที่ดูแลผู้ป่วยมะเร็งเนี่ย
ค่ะ
แนะนำชุดนี้เกือบทั้งหมดเลยเพราะว่า
แนะนำ ใช่ค่ะ
มันคือธัญพืช 100% ไม่ปรุงแต่งไม่มีรสชาติสะอาดปลอดภัยและเป็นอินทรีย์
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
มันครบเครื่อง
ครบเครื่อง
ชุดนี้นะครับมันจะประกอบด้วยโปรตีนชีวจิต
ค่ะ
และมีจินยูฉ่าย3ซอง
ค่ะ
นะครับอันเนี้ยเป็นชุดหลักเลยทานทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
คือผมจะบอกอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ว่า ทานไปแล้วจะไม่ตายทุกคนตายแน่
แต่ว่า
แม้กระทั่งคนแข็งแรง
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ว่าทานไปแล้วมะเร็งจะหายทันที
ค่ะ
ผมใช้คำพูดคุณหมอยกมาให้ฟัง
ว่า
มันไม่ใช่ว่าทานแล้วจะหายหรือไม่ตายแต่ยืดอายุ
อืม
สมมุติว่าคุณหมอบอกว่าเอ้ย อยู่ได้ปีนึงอ่ะกลายเป็นอยู่ได้7ปีดีไหม
ดีค่ะเพราะว่าได้ทำอะไรที่
แล้วถ้าเกิดเขาบอกอยู่ได้3ปีเป็นระยะ2ระยะ3แล้วอยู่ได้10ปีดีไหม
เยอะขึ้น อ่า ดีค่ะ
ดีครับคุณหมอก็พูดอย่างนี้แหละครับมัน่ช่วยยืด
ใช
ระยะในการรักษาหรือยืดอายุคนไข้ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้ามันรักประคองไปเรื่อยๆบางทีอาจจะฟื้น
หรือว่าบางทีอาจจะ
คือถ้าเกิด
เจอวิธีรักษาใหม่
คุณเป็นเคสพิเศษเนี่ยแบบ1
อ่า
ใน 100เนี่ยมันมีคนหายอันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวนี้คนหายเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่อีกประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ3ใน7ใน10คนเนี่ย
ค่ะ
อายุยืนขึ้นอีก 2-3 เท่า
อุ้ยดี
เพราะว่าสารอาหารมันถึงไงและการยับยั้งการลุกลามเนี่ยมันชะลอการลุกลามได้
เนาะ ค่ะ
แล้วคุณต้องเข้าใจว่าเทคโนโลยี เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ตอนนี้มันก้าวกระโดด
ใช่ใช่
จะดีไหมถ้าเกิดคุณอายุยืนอีกสัก3ปีแล้วอีก3ปีข้างหน้าเนี้ยอ้าวมันเกิดมีเทคโนโลยีรักษามะเร็งได้จริง
เออใช่ใช่มันอาจจะมีแบบพึบขึ้นมา
ก็เป็นคุณก็
หายเลยเออ
หายเลย อันนี้แหละครับคือสิ่งที่คุณหมอบอกว่าเราต้องช่วยกันยืดอายุคนไข้
ค่ะ ใช่เพื่อให้มีโอกาสได้มากขึ้นมากขึ้นด้วยเนาะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็นำมาสู่ชุดนี้ที่ผมจะประกาศวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือ
นะครับเป็นชุดที่ช่วยผู้ป่วยมะเร็ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าใครไม่ได้เป็นมะเร็งทานได้ไหมทานได้เกี่ยวกับอายุรเวชอายุยืน
ก็คือช่วยทำให้เซลล์ต่างๆอายุยืนขึ้นฟื้นฟูขึ้น
ฟื้นฟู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 นะครับแต่ถ้าใครเป็นมะเร็งหรือกังวลว่าเป็นมะเร็งลด
ค่ะ
คือต่อสู้ก็ดีคือไม่ให้เป็นยิ่งดีเลย
ค่ะ ใช่
ทานชุดนี้
แล้วก็ป้องกันได้
ชุดนี้ปกติกี่บาทคุณเกียรติ
ค่ะ ชุดนี้ปกตินะคะทั้งหมด 4,640 บาทก็คือจะมี VIP 1 กระปุกแล้วก็มีจิงจูฉ่าย3ห่อนะคะ
ผสมกันทานถามแอดมินได้
ค่ะ
วันนี้นะครับเป็นวันพิเศษเลยเป็นวันที่จะประกาศใช้ชุดนี้เป็นหลักในการเยียวยาผู้ป่วยสั่งได้คนละชุด
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นชุดเริ่มต้นทดลองทาน
อืม
1,990 บาท
ก็คือจาก 4,640 บาทเหลือ 1,990 บาทค่ะ
ลดไปประมาณเกือบ 3,000
ใช่สำหรับก็คืออยากให้ดูแลกันเนาะ
และยังไม่พอเราแถ
อันนี้ก็คือแถมให้อีก
มตัวนี้ครับอันนี้เป็นตัวที่คุณหมอจ่ายโรงพยาบาลเป็นตัวลดความเครียดเพิ่มความสุข
ค่ะ ลดความเครียดเพิ่มความสุข
ชาหอมหยก
นอนหลับสบายนอนหลับลึกขึ้นค่ะ
นะครับแล้วก็เกี่ยวกับพวกบำบัดเกี่ยวกับเลือดเกี่ยวกับเส้นเลือดเกี่ยวกับน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ดีมากก็จัดชุดทานเป็นชุดประจำวันชุดประจำวัน
ทั้งหมดนี้เลย ในราคาเพียง 1,990 บาทนะคะจำกัดสิทธิ์แค่คือท่านละ1ชุดก่อนนะคะนี่
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็สั่งได้ทุกช่องทาง
ทุกช่องทางค่ะ
ช่องทางละ10ชุด
ช่องทางเลย10ชุดเดี๋ยวก็จะทำ
แต่ถ้าเกิดมีความต้องการสูงเนี่ยผมก็จะพิจารณาว่าจะขยายไปไหม
ค่ะก็คือถ้าบางท่านอาจจะต้องแบบว่าต้อง
นะครับ แต่ว่าลิงก์เนี้ยไลฟ์เนี้ยจะต้องแชร์ไปถึงหลายๆที่นะครับแล้วก็อาจจะหมดเร็ว
ได้ อาจจะหมดเร็ว
นะครับก็ใครสนใจชุดที่เกี่ยวกับการ
ก็ลองติดตาม
ยืดอายุผู้ป่วยมะเร็งดีกว่าเนาะแล้วก็เป็นทางเลือกเพื่อเพิ่มทางรอดให้กับคนไข้นะครับ
ค่ะ อุ้ย ดีมากชอบค่ะ
รวมถึงคนที่กังวลว่าครอบครัว
ค่ะ
เป็น
แล้วจะเป็นด้วยไหม
แล้วเราจะเป็นไหม รีบทาน
ดีใช่ค่ะ
ก่อน
ป้องกันไว้ก่อน
คือถ้าเกิดทานไว้เนี่ยไม่เป็นดีสุด
ดีที่สุดค่ะป้องกันไว้ก่อนดีที่สุด
แปลว่าชุดนี้นะครับทุกคนทานได้ใครที่มีความกังวลด้านเกี่ยวกับมะเร็งอาจจะเป็นอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากจะลดความเสี่ยง
ค่ะ
ยืดอายุ นะครับแล้วก็ดูแลคนที่เรารักเนี่ยชุดนี้ดีที่สุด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 เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ดีที่สุดของ
แล้วก็วันนี้ที่ผมเอามา
ผู้ป่วยมะเร็งอ่ะ
ให้คนดูเนี่ยเป็นงานวิจัยกันแบบล้วนๆ
ค่ะ ใช่ก็คือจากของไทยของญี่ปุ่นใช่
ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบนั่งเทียนมาเอาทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ทีมก็มีอเมริกาด้วยนะครับมีหลายที่
ค่ะ ใช่มีอีกหลายหลายแห่งก็คือเขาสนใจในเพราะว่าโรคนี้จะเป็นโรคที่เราพบกันแล้วก็ปริมาณเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นนะคะวันนี้ก็คือชุดเยียวยาและก็ฟื้นฟูผู้ป่วยมะเร็งนะคะและก็ช่วยสำหรับป้องกันด้วยนะสำหรับคนที่มีความเสี่ยงในการที่จะมีเกิดการเป็นโรคมะเร็งชุดนี้ปกติ
ครับ
4,640 บาทนะคะเหลือเพียง 1,990 บาทนะคะฉะนั้นสั่งได้ทุกช่องทางทั้งเพจของสุขภาพดีไปกับยูสมาย Line OA Line My Shop นะคะ Shopee Lazada TikTok IG ก็แล้วแต่สะดวกช่องทางไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะจำกัดเพียง10 สิทธิ์ต่อช่องทางนะคะ
ครับแล้วก็ ทานแล้วเนี่ยอาการแรกที่จะเห็นเลยก็คือ
ก็คือ
เดินเหินคล่องขึ้นยิ้มแย้มแจ่มใสมีแรงทำ
ค่ะ
อะไรหลายๆอย่างนะครับถ้าร่างกายมันเริ่มฟื้นได้เนี่ยเดี๋ยวมันจะฟื้นต่อเนื่อง
ค่ะ เนาะใช่
จริงๆร่างกายเนี่ยขอให้สะกิดให้เขาฟื้นนะมันจะฟื้นต่อเนื่องปุ๊บเป็นบัน่ไดเป็นโดมิโน
ใช่ค่ะ ใช ใช่ใช่ฉะนั้นเนี่ยเริ่มทานแล้วก็ร่างกายจะเริ่มดีขึ้นเราก็จะสามารถฟื้นฟูได้ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน
ครับแล้วก็อย่างที่ผมเคยมีคลิปนะครับมิสเตอร์สตามาติส
ค่ะ ใช่
ถ้าเราคิดถึงความสุขคิดถึงสุขภาพเราลืมความตายความตายมันก็จะลืมเรานะครับมิสเตอร์สตามาติสเนี่ย
ใช่ เดี๋ยว
เป็นคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเหมือนกันเลยนะครับระยะสุดท้ายอยากจะกลับไปตายที่กรีกที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วก็ ปลงก็มา
ค่ะ
ทำให้ชีวิตมีความสุขดีกว่า
ใช่ในทุกวัน
ก็ทำผักทำอะไรกินไป
นู่น
จากวันนั้น วันที่เป็นมะเร็งเนี่ยแล้วคุณหมอบอกว่าเสียชีวิตแน่เนี่ย 60ประมาณ60ตอนนี้มิสเตอร์สมาธิมีตัวตนจริงนะครับอายุ90แล้ว
ค่ะ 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 ใช่
อยู่มา20 30 30ปี
เนี่ย
ไม่ตาย
เพราะว่าเขาก็คือเริ่มต้นดูแลสุขภาพทานอาหารดีแล้วคิดแต่เรื่องมีความสุข
และตอนนี้นะครับคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย เสียชีวิตน้อยลงเรื่อยๆแบบมีนัยยะเลยนะครับเพราะว่าเรื่องเทคโนโลยีอาหารเนี่ยเข้ามาช่วยเยอะ
อ่า ค่ะ ที่ดีขึ้น
นะครับก็หวังว่าหนึ่งในชุดนี้จะเป็นทางเลือกของคนทุกคนนะครับแล้วก็หวังว่า
เลือก ค่ะ
สิ่งที่ผมทำเนี่ยจะได้ส่งต่อไปกับทุกๆคนให้ถึงทุกๆคนที่
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นแล้วก็อยากสุขภาพดีขึ้นนะครับวันนี้ก็จบที่
ค่ะ
จิงยูฉายนะครับผักเปลี่ยนโลก
ผักเปลี่ยนโลกเปลี่ยนโรคค่ะซึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะซึ่งเดี๋ยวลิงก์มิสเตอร์สตาร์มาติสให้น้องส่งลิงก์ไว้
ได้
เนาะจะเผื่อว่าใครอยากฟังนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ